พี่ก็เลยแบบว่า
โอ้ยคิดตลอดแหละ
ชวนพวกไก่มานั่งคุยเล่นๆอะไรเงี้ยแบบว่ามันมีความสุขที่อยู่ในบ้านนี้แล้วก็ เหมือนที่คิดไว้ทุกอย่างมันเป็นแบบ step ที่เราวางไว้แบบ
มันเริ่มมันเริ่มจะเห็น
เหมือนเราต้องการอะเราต้องการแบบเข้ามาอยู่ในบ้านเรามีโอกาสเข้ามาอยู่
แต่แบบเออไก่ก็เหมือนอย่างพี่บอยเหมือนกันคือไก่ก็แบบมีความสุขมากขึ้นนะถึงมันจะเริ่มต้นแล้วเหมือนดูไก่จะแบบอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่คือ
อืม
มันทุกอย่างก็เป็นอย่างที่ไก่แบบ เออคิดไว้อะไรเงี้ยคือแบบว่า ยังไงอะ ไก่ก็เชื่อแบบ ที่นี่มันน่าจะเป็นที่ที่ของเราเงี้ยเอะรายการเนี้ยเพราะว่า
อืม
อ๋อคนที่แบบเป็นตัวของตัวเองแล้วแบบว่ามุ่งมั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือ
คือไก่ก็คิดว่ามันน่าแบบเป็นที่ที่ที่เหมาะกับเราอะไรเงี้ย แล้วไก่ก็คิดว่า มันมันเซนส์อะมันรู้สึกว่าเข้าไปอะอาทิตย์ไก่รู้สึกเลยว่าแบบคนยังไม่ชอบไก่เยอะหรอกแบบ
อืมเหมือนกันก็ที่พี่บอกไงที่เอออาจจะแบบไม่ค่อยมีคนชอบเรามากขึ้นไม่มีอาทิตย์แรกอาจจะไม่ค่อยมีคนชอบเราหรอก
ใช่ เพราะว่าแบบ เราไม่ใช่คนแบบว่า อย่างเออสวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
เก่งเก่งก็ไม่ใช่
ตั้งแต่แบบ first impression ที่มองเราอาจจะแบบว่าไม่ได้สะดุดทีเดียว
เออ ใช่มันเป็นแต่มันก็แบบเราเรารู้สึกว่าถ้าเขามาดูรู้จักเราเขาอาจจะชอบเราก็ได้รู้จักความเป็นเราจริงๆเลยก็เลยรู้สึกว่าทำใจคือไม่ได้เฟกเลยนะบอกที่เขาถามว่ารู้สึกไงที่เป็นแก๊งปากเฮลเกดก็แบบ
อือฮึ
เออเหมือนเหมือนเหมือนเราเซนรู้สึกว่าอาทิตย์แรกมันต้องโดนแน่เลย
ใช่ มันเป็นความรู้สึกจริงๆนะที่บอกอ่ะเออ
มัน มันรู้สึก ไม่เก่งไม่ได้โมนะแบบไม่ได้แบบอุ้ย
มันรู้สึกจริงๆว่าเราจะต้องออกมายืน
ไม่รู้สึกเสียใจเลยคือมันรู้จริงๆว่าแบบ
ก็มีแปดที่ที่ออกมายืนที่ก็ยืนด้วยความยิ้มแล้วแบบว่า
มันต้องโดนอ่ะ อืม
คิดไว้แล้วอะ
อืม
ว่า วิคแรกคนอาจจะยังไม่เห็นว่า
ใช่เขายังไม่เห็น
ความเป็นเราอะ
ความแบบเป็นเราความตั้งใจของเราอะไรเงี้ยก็แบบว่าแต่ก็ภูมิแต่ก็คิดไว้แล้วถ้ามันออกไม่เป็นไรมันเหมือนอารมณ์นั้นมันแบบว่าพอมันไปยืนแล้วมันร้องจบคำสุดท้ายเฮ้ยเต็มที่แล้วว่าออกก็ไม่เสียใจแล้วอะเต็มที่แล้วอืม
อืม
อยากรู้เลยว่าแบบ เนี่ยเวที Impact เป็นไงอะไรเงี้ย
เนาะ อย่างน้อยๆอยากมีโอกาสสักหนึ่งครั้งก็ยังดีอะ
สักครั้งก็ยังดีเออ
เพราะว่ามันใหญ่อะ เวทีใหญ่มันต้องตื่นเต้นต่างกับมูนซานะ
เวทีใหญ่มาก ใช่
ขนาดวันแรกมูนซายังแบบว่าอ
เวทีแบบ ยังเหวอเหวอเลยื
มเวอร์โคเวอร์โค
เวเวทีเดียวกับทาทายังเลยอะ คือแบบเฮ้ยเราได้ไปขึ้นไปอยู่บนเวทีอย่างนั้นนี่โห เนาะ
อีกกี่คนที่เขาอยากขึ้นไปอย่างนั้นแต่เขาไม่มีโอกาสได้จัด
เลย อีกกี่วีอะพี่บอยวีคที่ห้าวะ คอนเสิร์ตครั้งที่ไหนอะ หนึ่งถึงหนึ่ง
หนึ่งถึงสี่มูนซา
ครั้งที่ หนึ่งเออที่ห้าก็เหลืออีก
สองครั้ง
สองครั้ง
เอานะ เราคงผ่านพ้นไปด้วยดี
ก็ไม่มีอะไรนะ
ทำให้ดีที่สุด
มาถึง